ไปในอ้วนตีแตกสัก3ครั้งดิ3ครั้ง 1 2 3ในอ้วนมีอีกสัก5ครั้งไหม5ครั้ง1 2 3บวกอะไรวะ3แล้ว4ครั้งสุดท้ายในอ้วน
เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงจักรวาล Ragnarok ในทุกๆ ภาค เติมได้ทั้งไลน์หรือบนเว็บ richmanshop.com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายที่หลังนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกเติมไวผ่อนสบายให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน UG Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ GVIP นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรม 4 นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ 24 ชั่วโมง นึกถึง UG Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม วันนี้ฮะเราจะอยู่กันในงบ 10,000 บาทนะครับ แล้วเราจะส่งท้ายไข่ 1 ปีที่กำลังจะออกวันที่ 6 ด้วย วันนี้วันที่ 1 นะครับ เลิกยามงามดีนะครับ เลิกยามงามดีที่เราจะเปิดแล้วนะครับสำหรับไข่ 1 ปีนะครับผมมาเปิดส่งท้ายให้เลยละกันสำหรับไข่1ปีเนี่ยนะครับจะมีของมากมายนะครับอาทิเช่นพวกหมวกวานาแกนอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับที่เป็น UR ก็คือจะเป็นฟิก 0.3 แล้วก็จะเป็นซิลการ์ดบอสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ฝันไว้นะครับเดี๋ยวหลอดไนท์เราอ่ะจะใส่ซิลเท้ากังขาใส่เสื้อ 50% นะครับแล้วก็จะใส่ในส่วนของอาวุธซิลซามูไรใส่หมวกซิล KD จบแล้วนะครับวันนี้เราจะหา3ใบนี้ต้องเชื่อแล้วแหละนะครับอันนี้คือฝันไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราดูงบ10,000เราต้องดึงไข่กี่ใบก่อนลืมไปตะกี้ก็ลืมนะ10,000เท่ากับ 32,400 point เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ 34,200 point อะไรนั่นน่ะดึงให้หมดนะครับก็จริงๆไอ้ 35,000 ด้านล่างเนี่ยแทบจะหมดเลยนะแต่ว่าเราจะใช้แต้ม support ด้านบนด้วยนะครับแล้วเราก็คงต้องเหลือด้านล่างไว้ 2,000 กว่าแล้วกันนะครับเผื่อแบบเราจะไปแบบซื้ออีลูโอริเทพไปบวกของที่มันได้จากไข่ใบนี้ต่อนั่นเองนะครับวานาแกน10 ใบนะฮะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะครับเกิน100ไม่ได้ใช่ไหม99 ใบโบ๊ะไปนะครับแล้วก็20 2,500อย่างนี้โบ๊ะนะครับแล้วก็ต่อด้วย10จบโบ๊ะ นี่คือไข่1 ปีในงบ 10,000 บาทนะครับ10,000 บาทเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนขัดจังหวะหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนแบบว่าช่องมันจะไม่พอป่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้พวกของสวมใส่เพียบเลยนะครับ แล้วก็ได้ seal card มาประมาณ 3-4 ใบนะไปยังไม่ได้พูดถึงหิน Fix Cast Time อีก 3 อันที่เรากำลังจะได้เลยนะครับ หิน Fix Cast Time 0.3 นะครับ 3 อันด้วยกันนะครับ อันละเป็นหมื่นนะฮะมากี่หมื่นไม่รู้ แต่วันนี้รวยแน่นอนนะฮะติวเท้ากลางขาเนี่ยอยากได้เลือดเยอะๆนะครับ ใส่ตึงๆนะไปวิ่งไปหาแมวที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกดไลค์ผมหน่อยนะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำของนะครับ อาจจะต้องเอาของมาตีบวกบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่แวะเปิดแต่ละเมืองแล้วนะครับ เราจะโบ๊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 ะ139 ครั้ง แต่จะไม่กดรัวๆนะ แต่จะโบ๊ะโบ๊ะทีเดียว139 ครั้งเลยนะครับ พร้อมป่ะต้องทำของอีกอ่ะ มันต้องรีบหน่อยนะครับไปเลยนะ ลงทุน 10,000 ได้กลับมาเป็นแสนนะครับ รอบนี้ 1 ปีและสำหรับ Landverse ไปฮะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆสังเกตเอาเองนะ ดูที่หน้าจอผมนะ ผมจะไม่พูดโบ๊ะนะ โอ้แล้วเบรกไง แค่อันแรกก็รวยแล้ว เหมือนจะมีของแล้วชื่อขึ้น แล้วผมก็กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ 139 อันนะ เราจะไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราจะสังเกตด้วยนะครับว่า อ๋อเป็นจังหวะเลย seal card จะมาตอนไหนนะ ผ่านไปประมาณแบบ 20% นะฮะ เป็นลางชิบหายนะครับ โอ้ มากวนอีกแล้วไป โอ้ชอบมาแบบมาดูดดวงอะไรก็ไม่รู้เขาอยู่ในแมปคนเดียว ต่อ ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว หนึ่งใบวานาแกน มันไม่จบแค่หนึ่งใบดิ ค่อยโป๊ะ ค่อยๆโป๊ะไป ของเยอะนะ ตัวที่อยากได้อย่างนี้นะ ผิดอย่างเดียว โอ้แล้วชื่อขึ้นเยอะแยะเลย แต่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้าง เนี่ยผมกดช้าๆนะครับ เป็นจังหวะนะฮะ ไอ้คอสตูมใหม่มาบ่อยจังเลย คือมันไม่ได้จบแค่140หรอกครับ เดี๋ยวมันต้องเอาของเกลือไปแลก ไข่ ครับ แต่คำว่า seal card นะฮะ คนดูอยากเห็นผมเปิด seal card ไง ไม่มาเลยว่ะ <laughs> วาลาเกนอันเดียวอ่ะนะ เฮ้ยแล้ว seal card 3ใบของเราอ่ะ โป๊ะปะเป๊ะฮือฮะ20ใบสุดท้าย เฮ้ยผมซื้อแว่นขยายมาเยอะนะเว้ยทำไมทำให้ผมแค่นี้ โอ้ แล้วนี่คือของทั้งหมดที่ผมได้ เนี่ยวานาแกนใบเดียวไม่สวยแล้วครับ มันจะจบบวก9ได้ป่ะผมถามจริง เก็บไว้ในตัวเนี่ยแหละไม่ต้องฝาก ยาบัฟเยอะจัง ยาบัฟเยอะจัง มา จับหย่อยให้หมดอะไอ้พวกนี้ แล้วไปกันต่อ รีไซเคิล โอ้โหนะครับ ได้ไปอีก55ฟองนะครับ แล้วพร้อมไปต่อเสมอเฮ้ยมีคนเปิด มีคนเปิด ได้มาอีก55จากการย่อยเกลือนะครับ ผมไปต่อเลยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องไปไหนอะนะ พร้อม มาถึงก็แบบ ของขายได้ อุ้ย อุ้ยไม่ได้อีก200ว่ะ อึ๊บ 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 ผมแบบเปิดแบบประนีประนอม ผมเปิดแบบช้าๆนะครับ คือแบบผมไม่รีบนะใจเย็นนะ รอบนี้แบบ ขอแรงๆกว่านี้ได้ไหม ผมไปได้ต่อต้องไปแลกไข่อีกเนี่ย เวล ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อีดูเทพมาเยอะนะ เหมือนอยากให้ผมทำอะไรสักอย่าง ปึ๊บ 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 อ๋อ ใหญ่ไม่ออก ออกแต่ย่อย ชีวิตผ่านไปอีก55ดอกนะครับ ต้องไปแลกเกลือมาอีก ไป เก็บของก่อน คุณว่าผมเกลือปะเนี่ย แต่ยังไงก็ไม่ครบหมื่น <laughs> ถ้าได้ทรงนี้นี่ยังไงก็ไม่ครบหมื่นอ่ะน่าผมเกลือปะไปกันต่อ เหมือนสัปดาห์แรกวานาแกนออกง่ายกว่านี้มากเลย <laughs> ไม่ มันจริงๆมันง่ายทุกวันอ่ะ มันเป็นที่ผมเนี่ย น้อยใจ มันติดที่ผมคนเดียวเนี่ย <laughs> มันไม่ยอมออก คนอื่นออกหมดอ่ะ แต่ผมเนี่ย เกิดแต่กับกู <laughs> ไป อีก9ฟองฮะ เปิดตรงนี้เลยแล้วกันในห้องเนี้ยจะได้ไม่ต้องกลับมาบ่อย 9ฟองฮะ ไป ปาฏิหาริย์มีจริงแหละ 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โห เชี่ย <laughs> มากสุดไม้บอสนะฮะ เพื่อนะครับ ไป ได้เวลาสังหารแล้ว มีอะไรก็เตรียมบวกแล้วฮะ ต่อไปเข้าสู่ part ของการตีบวก รู้สึกจะมีของเอามาบวกแค่อย่างเดียวเท่านั้น วานาแกนนะครับ นอกนั้นนี่ไปหวันหมดละ ดึงเอานะ ผมจะไม่เสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะอีลูเทพตลอด นะ เนื่องจากว่า ของมันมีน้อย โทษที ไปในอ้วนตีแตกสัก3ครั้งดิ3ครั้ง 1 2 3ในอ้วนมีอีกสัก5ครั้งไหม5ครั้ง1 2 3บวกอะไรวะ3แล้ว4ครั้งสุดท้ายในอ้วน เสียวเสียวมันจะได้แล้วมันจะได้หมวกสไปรัลเพียสที่เราอยากได้เลยนะเว้ย ถ้าเราตีตัวนี้ติดอะ มากลับมาอีกแล้วจากโกลเด้นวานาแกนบวก8แล้วก็ไปหาอีรูเทพเทพมา2เทพเลย นะครับอีรูเทพเทพเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะมันจะสามารถตีบวกแล้วไอตัว ตีบวก8เดี๋ยวถ้ามันล้มเหลวอะมันจะไม่ลดแล้วมันจะไม่แดงด้วยซึ่งโควต้ามีอยู่2ครั้งถ้าหมด2ครั้งนี้ไปใน 40% นะมันจะเหลือแค่อีรูตัวนี้ เอลิกอิลูเนียมซึ่งเอลิกอิลูเนียมเนี่ยถ้าแตกก็คือลดแล้วก็มีโอกาสแดงด้วย เพราะฉะนั้นมันจะจบภายใน2คลิกหรือว่าคลิกเดียวให้มันจบๆไปเลยนะฮะ มา ตัวนี้ก็เกือบ200ออนนะครับ180ได้อยู่มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน150 100ถึง100ถึง200กว้างๆแล้วกันพร้อมไหมนะเสียงมันจะดังหน่อยนะโอเคนะถ้าแตกก็แตกแบบดังๆ โบ๊ะ เหลืออีรูเทพๆด้วยผมเหลือบอกเลยผมเหลือ